ยูนิต Flash Sale 7 วันหั่นราคา เรามีเวลาเพียง 7 วันกับดีลด่วนหั่นราคา เฉพาะรายการนี้ค่ะ พบกับโครงการ KnightsBridge The Ocean ศรีราชา ที่มาพร้อมกับยูนิตการลงทุน 517 ห้องแบบ 2 bedroom ขนาด 62 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,590,000 บาท แต่จองภายในรายการ Unit Flash Sale 7 วัน หั่นราคาวันนี้ รับส่วนลดไปเลย 1 ล้านบาท หั่นราคาเหลือเพียงแค่ 5,590,000 บาท และรับผลตอบแทน on top อีก 3%เป็น 10%ในปีแรกอีกด้วยค่ะ สำหรับยูนิต 517 เป็นห้องแบบ 2 bedroom ขนาด 62 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่มีทั้ง Master Bedroom ขนาดกว้าง ไปจนถึงห้องนอนที่ 2 ถัดมาเป็น Living Area ที่ผสานกับพื้นที่นั่งทานอาหารและครัวได้อย่างหรูหราลงตัว ห้องนี้นะคะ เปิดออกไปจะเจอระเบียงขนาดใหญ่ ให้คุณได้สูดอากาศที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ทั้งทะเลและภูเขาอย่างเต็มที่ ส่วนกลางจัดเต็มถึง 4,000 ตารางเมตร Facility อันดับหนึ่งในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC เช่น Infinity Edge Pool ห้องทาทามิ ออนเซ็น Golf Simulator Home Theater และ Co-working Space กับทำเลท้องมังกร ด้านหลังพิงภูเขา ด้านหน้าวิวทะเล นับวันทำเลนี้ยิ่งมีมูลค่าสูง จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการซื้อคอนโดเพื่อลงทุนหรือปล่อยเช่า ใกล้สถานที่สำคัญมากมาย ทั้งนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชา เจพาร์ค และโรบินสันศรีราชาค่ะ ยูนิต 517 เป็นยูนิตสำหรับการลงทุน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,590,000 บาท รับผลตอบแทนเพิ่ม 3%ปีแรกเป็น 10%จองวันนี้ยูนิต Flash Sale หั่นราคาเหลือเพียงแค่ 5,590,000 บาท ลดไปถึง 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทเลยค่ะ Add Line สแกน QR Code ด้านล่างนี้รีบ ๆ เลยนะคะ ดีลนี้มีเวลาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น และเพิ่มให้อีกรางวัลสำหรับคนจองไว รับไปเลยค่ะ กับบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาท และเตรียมพบกับโปรโมชั่นดีๆ ได้ในงาน Origin Final Sale ที่ลานแฟชั่นฮอลล์ณศูนย์การค้าสยามพารากอนในวันที่ 15-18 ธันวาคมนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการ Unit Flash Sale 7 วันหั่นราคาได้ใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ